เอาเอาใหม่เก็บของแพนเอาใส่ถุง
แล้วถ่ายของพี่ฟ้า
ใช่ค่อย
ไข่ของฝาก่อน
อุ้ยมันเสียดายมาทำอะไร
เดี๋ยวเอารถเด้อ มันขี้ไม่ได้วะ
ให้ค่าก่อนนะ
ดีเหมือนหน้าหนูแน่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งอยู่ของข้านะ
สีนี้
ของขวัญของปอปา แต่ว่ายังไม่ได้เขายังไม่ให้จับ
เป็นของฝ้ายนะคะ
เล็งไว้ก่อน เอาสีเอาหมูเด้งสีชมพูแล้วกัน
ข้างในมันไม่ใช่สีเหมือนกันด้วยนะ ต้องจับดีๆนะ
กระจกไปเนี่ย
ที่นี่
เฮ้ยกระจกกระจก
ลายค้ากันปะเนี่ย
ชอบแต่กล่องสุ่ม
อะไรบ้าเปล่า
อ่ะ อันนี้ของข้าพเจ้า เดี๋ยวค่อย
อ่ะดีได้ เก็บไว้ดีๆนะต้นกล้วยพี่เลย
แค่นี้
แต่แต่เอาปิดมาเรา
มา
เรา
เดี๋ยวพี่เอา
เอา เราต้องถ่ายพี่ฟ้าไว้ก่อน
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยเราต้องถ่ายพี่ฟ้าใหม่พี่ฟ้า
มามาซี่
เปลี่ยนอันได้ไหมสีขาว
เอาไหนดี
มีชื่อปะเนี่ยอ๋อ
บ้าอย่าเอาตาม
ไม่มีซื่อ
ยิ้ม
ชมพูอ่ะ
ทำไมดีนะลงไอจี
ปากกาแดงวะเนี่ย
ลงไอจีนะ
จะดีแล้วปะ
ทำหน้า
เอ๊
แผนบอกทำหน้าดิ
อ่ะพี่แล้ว
แล้วปากกาพี่แรมเป็นลายผู้หญิงด้วย
น่ารักเอายัง
สีเรื่อง
เอายัง โยนขึ้นแล้วกันแล้ว
มอนมา
เอาวาง
นี่นี่นั่งแค่
เอาวางเอาลงเอาลงกับพื้นเอาลงกับพื้น
ไหนพี่บอกว่ามันเป็นขยะไง
เจ้าของไอแพนมันไม่รู้จักเปิดก็
ปลามันบังอ่ะ
มันสู้ไม่ได้แน่เลยจะมึงมาก็
มอส
มอสเร็วๆเลือกเทปอันกดสิ
เร็วเร็วๆมาแย่งของไอแพนเร็ว
กูทิ้งโทรศัพท์ละ
หนึ่งมามาสิไอ้เหี้ยของเขาไม่ได้หรอก
เขาหัวแตกนะ
ที่เหลือให้พอ
สองสามสีเขียวสีเขียว
ไม่ได้บอกว่ายังตอนไหน
เอาแล้วที่เหลือทิ้ง
ที่เหลือเอาทิ้ง
เจนนี่
ได้สีแดงเฉย
ที่เหลือเอาทิ้ง ที่เหลือเอาทิ้ง
ได้สีแดงเฉย
น่ารัก
ไม่ได้บอกให้ยังตอนไหน
นี่ไม่อยากได้สีนี้
หยิบเอา
ตึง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 โอ๊ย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 ยังไม่ทันทำอะไรเลยมันก็หล่นแล้ว
คนละหนึ่งใบ เอาไป
เนี่ยใบนั้นแหละปาล์มเอาใบนั้น
ไม่บายไม่
กระโยน
เดินไม่ได้
โอ้ยปาล์มไม่เอา
เดินไม่ได้เลย
โยน
เดินไม่ได้นะเพื่อนๆ เอาไปเลย
ไม่เป็นหมูเด้งอ่ะ
ทางนี้ไม่สวยเลยมืดมาก เอาไปก่อนนะค่อย
ส่ง
ไปถูกกระแพงเอาแดงเข้าไว้
ยา
นี่ใครอ่ะ
จุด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 
ถุงผ้าแดงนี่ของใคร
ง่ายดีนะ นี่ลงไปจี
ป่าอันเดียวกันกับข้าเลยหมีน้อยน่ารัก
มึงเป็นไรเนี่ย มึงมึงแยกอันเดียวกันอะอีมันได้อันนี้อะไร
เอาหมีน้อยแล้วกัน นี่ของมุกตุ๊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 
ไม่เอาดีกว่า
เอาฟะ
เฮ้ยได้เออ
กูไม่กล้าเปิดเลยเฮ้ยกูกลัวทำ
กูว่าแล้วมึงต้องคูณ
เออเจ็บ
อะไรนะ ที่หมอออสเปิดเมื่อวานอะ
แกจะเอา
หยิบพร้อมกันเลย
คืออะไรวะ
หนึ่ง
เดินออกมา มึงเดินหน้าออกมาอีมอสเดินหน้ามา
จะหลุดปะเนี่ย จะหลุดปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออเออเออ
พี่หมอลองโอ
สองใบ
เดี๋ยวอ่ะเฮียไม่กล้า
เออ
รางวัลใหญ่อาจจะอยู่สองใบ
ขูดแล้วนะ ไม่เห็นหรอกป่าต้องขูด
เก็บไว้ก่อนนะ
เปิดของพี่มอสก่อนเลย เออ
เออ
เก็บไว้แลกตังค์พรุ่งนี้นะ
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
โอเค อะไรอ่ะ
อะไร
มีเลขหนึ่ง
บาทนึง
หนึ่งบาทเอาไปเล ย
สิบบาท
สิบบาทก็ยังดี
เย้ ไอ้แพนร้อยบาท
ไอ้แทนได้ร้อยหนึ่ง
เอาไอ้แฟนอยู่ไปร้อยเหรอ
ร้อยบาท
กูไม่รอเลขหนึ่งเลยเฮีย
กูไม่ขูดแล้วได้ปะ
โอ้ ขูดดิ
ยังเหลือห้าสิบอยู่
ห้าบาท
ได้น้อยกว่าใครอีกแล้วพี่ป้ายขูดดิ
กูว่ากูได้บาทเดียว
ไม่มีไม่มีตัวเลขแล้วเหรอ
อุตส่าห์ขูดจนสุดแล้วเนี่ย ไม่มีเลย
ขูดไงวะ
นึกว่าจะมีอีกศูนย์ตัวหนึ่งว้ายห้าสิบบาท
มาเลยเหรอ
อันเนี้ยได้น้อยแน่ไอ้สองคนเนี้ย
กูบาทหนึ่งนะตอนนี้
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย กูมีศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยมีศูนย์
ยี่สิ
ยี่สิบ
บ
ไหนดูดิเนี่ยได้หนึ่งร้อยบาท
โอ้ นี่ก็ได้ยี่สิบหรือสิบบาทวะ
ยี่สิบ
เฮ้ยได้ยี่สิบเหมือนกันเ
พอไหน
เออ
ลย
ร้อย
อาค่าน่ะ แกะออก แกะออกดูไส้ข้างใน
เฮ้ย เฮ้ย
แกะได้ด้วยเหรอ
มีตัวไหม
แกะยังไงอะ
เลิศว่ะ
ว้า ว แกะไงวะเฮีย
แกไงวะ
แกะหัวข้างล่าง
เป็ด
หมุนออก
แกะยังไงวะ
ไอ้เฮียเอ้ยลุ้นเลยแกตื่นเต้นป๋าไปเอามาแกะดิ
เอ้าพี่
แกะไม่ออกหรอไม่
พี่เอาไปใส่ไปหมดเลย
สู้สู้ๆเด้อ
เก็บไม่ออก
จริง
กูบอกกูสู้สู้ๆเด้อ
ไม่แกะไม่ออกอ่ะ
อยู่ตรงไหนมาริดา
เฮ้ยแบงค์ร้อยว่ะ เฮ้ยสีม่วงสีม่วง
ไม่เห็นหมงได้เลยอาจจะยังนะ
เฮ้ย ไหนวะ
ป้าแกะไม่ออกอ่ะ
ประเด็นคือประกอบยังไงก่อน
เอาไส้ใส่แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วอะไรเปิดแกะยัง
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะแล้วกัน
เฮ้ยร้อยหนึ่ง
ว้าว
เอ้า
ได้ใช่เปล่า
ว้า วว้าวว้าวว้า
หนึ่งร้อยบาท อยู่นี
ว่
เท่าไหร่
อะไรเนี่ย โชคดีปีใหม่
โชคดีปีใหม่จ้า
แต่ว่าเราจะประกอบยังไงวะ
ก็หมุนใส่คืนไง
หนึ่งร้อยบา
ว้า
ท
ว ไอ้แพนดวงโคตรดีเลย
เฮ้ยแฟนดวงดีว่ะ
ไอ้แม่มันเฮงจังวะ
เออ
หนึ่งพันบาท
เฮ้ย
เวอร์เวอร์
เก็บได้เมื่อกี้
ไหนวะ
ประกอบยังไงอ่ะ
ว้า
เรื่องนี้ใช่ไหม
วว้าวว้าวแพ้
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แม่มันได้ยังไงวะ
เออแผนนั่น
โคตรหมา
ว้า
เออแผนนั่นโคตรหมานเลย
โคตรหมา
ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
หยิบออกมา
ว้าวหมีกระจอกนะจ๊ะที่ฟ้าเยอะว่ะ ไปไปซื้อของขวัญกันไปเรา
อีเหี้ยอะไรนิ่มๆก็ไม่รู้
จับดีๆนะเดี๋ยวมันเจอกระจุยนะกระจุยเปล่า
ที่ใส่ปากกา นานเนี่ย
นะ
ห้าบาท
ห้าบาทก็ยังดี
มีศูนย์อีกสองตัวหรือเปล่า
Thank you
เออคูณไป
อะไรอ่ะ
เอาผิด
ไอเออพูดอีสติกเกอร์ มาเซ่
ว้า
อะไรอะ
ว
เฮ้ย อันนี้อะไรใหญ่ๆ โอ้โห นิก นิก
เฮ้ย มันได้ของที่มันชอบอ่ะ
นั่นนิกว่ะ
โอ
เออ ดี้แล้วมึงไปจับนิ่มๆแล้วเมื่อกี้
ก็อยากเราก็เดาอันใหญ่ๆไปก่อนเลย
แล้ว
แล้วที่เหลือคืออะไรฝาแรกเหรอ
มาแล้วหวีกระจกเลย
เอาเราไม่จับเอาเอาไปที่ไปจับไป
อ่ะพี่เล็บหนึ่งอันค่ะ สวัสดีปีใหม่
พูดด้วยว่าเหมือนกัน
อะไร
เอ Post-it สติกเกอร์
นั่งรถข้างนอกเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
เสร็จแล้วเราก็ต้องมาแกะนะคะ นี่ของมุกกี้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ โอ๊ยจะโชว์ถุงเท้าก็ไม่เป็นไร
ยก ยกตีนขึ้น
ยก ยกขึ้นมาอืม
ติดคอ
ไว้กินเบียร์
แก้วแค่นี้พอเหรอ อุ๊ยในน้องคิดชะมาดเจเฟยแย่งแน่เลย แม่เอามาจากไหนอ่ะน้องพูดคำนี้แน่เลย อุ้ยน่ารักน้องต้นคริสต์มาส
รีวิวเสร็จแล้วเลย
เดี๋ยวให้กระเป๋าตุง
รีวิวเป็นฉบับแบบสับ
อุ้ยอุ้ย
ทุกคนเริ่มไม่ทำอะไรกันแล้วนะคะตอนนี้
ฉันว่าฉันได้สีเหลือง
รีวิวยัง แกะแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว ถ่ายเป็นวิดีโอแบบนี้
อีมอมไม่ให้เขาล้างอ่ะ
น่ารัก
ๆไม่ยอมรับ
อันนี้
ไม่ยอมรับ
ไว้กินกาแฟ
ไม่เขาบอกว่ามันปวดมากนั่งไม่ได้ก็เลยบอกว่าไปโรงพยาบาลเลย
มุกมันจะกดอัดยังไง มันไม่อัด
แผลข้างนอก
อินสตาแกรมอ่ะ
อ่านได้ไหนอ่ะ
มันไม่มี
อินสตาแกรม
มันอัดได้เหรอวิดีโอ
อ่านได้
แต่มันต้องมือมือมันต้องกดค้าง
เออ
ทำยังไงจ๊ะ
เออ พี่ไฟกล้องธรรมดา
ในตอตอก็สวยไปอัดในตอตอน่ะ
โอ้ขาเป็นเน็บ
อันนี้ของของป้าฝ้ายนะคะ
กูชอบการ
ตีเป็นของตัวเองสักที
เอ้ย
เออ
โอ้ยหัวมันแรงเกิน
พี่พูดอย่างนี้วะ
อุ้
ไป
ย
อย่าว่าเพื่อนดี
ยาหม่องตะเซียงเพียวอิ้วไม่ใช่
อย่ามอง
ยาดมสมุนไพร
ถุงเท้าเดี๋ยวค่อยใส่นะรีวิวก่อน
ลองดมดูสิทุกคนมันหอมมาก
ซื้อยาบอกให้
เอาก็พวกมึงชอบดมกันอะ
ดมอะไรอ่ะ
ดมหอย
ว้าว เลิศคุยมุกได้ไหมน่ะ ประกอบไปไหมน่ะทำไมไม่ใส่ขาก่อน
โอ้ย โอ้ย
กดให้ลงล็อกมา
เต็มปอด ดี
ก็ยุคใหม่พกยาดม
อันนี้ของคุณป๋ารอรอเลย
คุยมุกถุงเท้า
อุ้ย อันนี้ของปอปา
เสียดายกล่องพี่ฝ้ายว่ะน่ารักเกิน
เก็บไว้ใช้ปีหน้าต่อ
อืมกล่องอะไรนะอุ้ยเกะโหหอม
หอมป่ะฟ้ากูอยากดมเลย
หอมทั้งคืน
ไฟฟ้าดมมาหอม
เราหอมทั้งคืนแต่ดูเพื่อนแกะดิสีอะไรอ่ะ
อุ้ยสีขาว
เฮ้ยทำไมเพื่อนเขาได้สีขาวเยอะจังวะ ไม่มีใครได้สีเหลืองเลยเหรอ
แล้วมันปรับหน้าจอ
ว้ายทำไมมัน
มันต้องประกอบเองค่ะ
เตรียม
มันปรับอย่างนี้ได้ด้วยนะมุก
เตรียมเตรียมจะด่าแล้วว่าเตรียมจะด่าแล้วว่าพังหรือเปล่า
เออ
เออ เตรียมละ
สวยมากเลย
ดีนะที่
สมน้ำหน้าไอ้ฟ้าอ่ะ
แต่งรูปในไอจีอยู่
อะไร
ให้ปากกามาแกะแล้วก็ต้องมาประกอบให้พวกกูด้วย
เดี๋ยวไปดูพี่ฟ้าลงรีวิวนะ
เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้า เอาอีก แต่ว่าเปลี่ยนเกเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> สนุกดี
เปลี่ยน เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนเกมนะ เป็นที่ทำงาน
โอ้จี้แซนต้า
ใช่ได้จี้ด้วยหอยหมูอ่ะมีข้างใน
นี่ น่ารักพอดีไว้บนโต๊ะเดี๋ยวเขียนชื่อ
หน้ามันโยกได้ด้วยหน้ามันโยกได้ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะต้องเขียนชื่อเดี๋ยวหาย
โอ้โห
อันนี้ของสิทธิโชคสิบบาท โอนมายัง ค่าข้าวด้วย
ติดบาติดไว้ก่อน
เว้ย
โหสิบบาทก็สิเนาะ นี่ต้อง.